ไอเราก็นึกว่า รถพิเศษชำรุด 1304 หรือ นะครับ ไม่ใช่เนาะโอ้โหว้าวุ่นเลยลำบากเลยทีนี้ เป็นด่วนน้ำมันใสนะฮะจะพูดด่วนดำซะแล้ว ด่วนน้ำมันใสนะครับ ตอนนี้รถชำรุดอยู่ที่ไหนครับคอมเมนต์มาหน่อยมีคนบอกว่าจะผ่านชุมแสงผมรอเป็นปีผมรอหลายนาทีแล้วเนี่ย เอาสตอม4212นะฮะ ตอนนี้รถพิเศษชำรุด1304อยู่สถานีอะไรครับ เอาให้แน่นะ มีคนบอกว่าผ่านชุมแสงยังไม่เห็นมาเลย นะครับ ผมก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่ามาหรือ และไม่รู้ได้มาตอนไหนท่านผู้ชม มีคนบอกว่ากำลังจะผ่านชุมแสงยังไม่เห็นมาเลยตอนนี้ เอาความจริงนะครับขอไม่โกหกนะผมไม่ชอบคนโกหกนะครับ รายงานมาหน่อยตอนนี้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มาเลยนะครับบอกความจริงไม่ใช่เรื่องโกหก นะครับอย่ามาโกหกผมไม่ชอบนะ ครับ อยู่สถานีอะไรอยู่พิจิตรอยู่วังกดอะไรก็ว่ามานะครับแค่นั้นเอง คุณจะมาบอกว่ากำลังผ่านชุมแสงมันไม่ได้นะครับผมอุตส่าห์ดีใจเดินออกบ้านเล่นเนี่ยนะครับเดินเข้าเดินออกเนี่ยคอยฟังเสียงเครื่องกั้นลมว่ามันใช่ไหม อ่ะพอออกมาครั้งนี้ไม่ใช่เป็นหน่วยน้ำมันใส641ฮะ